เหมียวเหมียวเหมียวนุชช่วยผู้หญิงคนนี้เร็ว
ได้เลยฉันจะช่วยเองเอาแมวไปกินปลา เอาค้อนไปทุบอิฐนะเสื้อผ้าทำไงกรรไกรไปตัด หนังสือเหรอใช้ไฟแช็กเผา ใช่ปะใช่สิ โน้ตบุ๊กก็ใช้เลื่อยไม่ได้ ใช้ค้อนอ๋อใช้ค้อนทุบอันนี้ แล้วก็เจออะไรก็ไม่รู้อะไรวะกระเป๋าทำอะไรวะเนี่ยเข็มจิ้มโน้ตบุ๊กไม่ได้กระจกไม่ได้ฮัลโหลแมวลิ้นชัก อันนี้อะไรอะ ฮะเอาพรมใส่โน้ตบุ๊กงงอะมุกหรือเปลือกหอยมุกอะไรไม่เข้าใจ เอากล้วยให้ลิงไม่เอาลิงมาให้กล้วยมาสิไอ้จ๋อมากินอ๋อมีกุญแจนี่ไงไขกุญแจก่อนแล้วก็เอาไอ้จ๋อมาให้กล้วย แล้วก็มีเบอร์เกอร์ใช่ไหมเอากล่องมาใส่เบอร์เกอร์เจอไม้ก็ใช้เลื่อยเจอผัวมันนั่งอยู่ก็ให้เมียมันบ่นไป ลงมานะมนุษย์มาให้ฉันมัมมัมซะดีๆน้ำหนักเกินทิ้งอะไรดี อุ้ยทิ้งเสื้อผ้าไปอุ้ยชอบชอบชอบทิ้งกางเกงด้วย โอเคทิ้งมึงทั้งตัวแล้วกันไม่เอาไปแล้ว <laughs> ทิ้งลูกโป่งเอาไปทิ้งเด็กเสยทิ้งราวจับเฮลิคอปเตอร์ทิ้งเสื้อวินทิ้งน้ำยาได้ไหมไม่ได้ทำไมให้ซอมบี้ไม่ได้ ทิ้งโน้ตบุ๊กเหลือลูกโป่งทิ้งลูกโป่งทิ้งไปแซ่ ไม่ได้อะเด็กมันจับลูกโป่งอยู่เปิดกล่องเอาน้ำยาให้ผู้ชายกินใช่ไหม เอาให้ผู้หญิงกินเอ้าเป็นแม่มดเหรอโชคดีนะเธอ แล้วก็เหลือดังโง่เอาให้ผู้ชายกิน ช่วยหนูล้างตัวหน่อยนะครับพี่ชาย 1,500ค่ะ ลดราคาหน่อยได้ไหมฮะ เจอฟองน้ำในชักโครกเอาไปเลย อ้ายสกปรกค่ะ น้ำร้อนใส่ไปจะได้เลิกหนาวแล้วก็อันนี้อะไรแว่นตาเหรอ มีคนอยู่นอกหน้าต่าง เหมียวเอาไปไอ้เจ้าเหมียวซ่อมฝักบัวใช้หมากฝรั่งซ่อมไม่ได้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ เปิดมาใช้อันนี้ฟองน้ำซ่อมไม่ได้อ๋อนี่ไง ใช้ที่ล้างคอห่านใส่ชักโครกไม่ได้ทุบชักโครก หมากฝรั่งให้ผู้หญิงเคี้ยวได้จริงด้วยแล้วก็อุดรู แล้วก็จากนั้นทำความสะอาดเปิดน้ำไหม อันนี้หรือเปล่า ตอนแรกก็นึกว่านาฬิกา เสื้อไม่ได้เอาอันนี้มาขัดหลัง ใช่ไหมไม่ใช่ ชึบเปิดน้ำงั้นก็ถูหลังก็ไม่ได้ก็ลื่นอยู่ดีงง เอาอี <laughs> เอาที่ขัดชักโครกไปจุ่มชักโครกแล้วก็มาถูตัวอ้าวยังไม่ได้เอาเดี๋ยวอันนี้ก่อนลดไขมันก่อนแล้วก็มาถูตัว <laughs> สะอาดจริงกลิ่นคลี่ แล้วก็ใส่เสื้อผ้า ใครอยากจะกอดเธอก็กอดไปส่วนผมขอผ่านดีกว่าช่วยหญิงสาวคนนี้ข้ามแม่น้ำก็นี่ไง จะไม้เบสบอลตีจระเข้ไม่เกี่ยวอ๋อนี่ไงเอามาต่อเป็นแบบสะพานหรือเปล่าใช่ใช่ใช่กระปะหวัดดีเพื่อน ยืมหน่อยนะแล้วก็ใช้เรือใช้ จระเข้ได้ไหมไม่ได้เอาใช้หินไม่ได้ ใช้จอบ ขวานตัดต้นไม้ เลื่อยตัดต้นไม้ โบยืมหน่อย โอเค ใช้ขวานไม่ได้ใช้เลื่อยไม่ได้ใช้ผู้ชายไม่ได้ใช้จอบไม่ได้ขุดดิน ได้ไว้เจอทองโอเคใช้ต้นไม้ได้แล้วก็ใช้ทองสวยเลื่อยเอ้าได้อยู่นะแต่ว่าต้องแบบวางให้ตรงจอบ ขวาน จระเข้ล่ะ ขยับจระเข้ไม่ได้หินน่ะ หินต้องได้สิหินใส่จระเข้แบะ จระเข้ก็มึนเรียบร้อยแล้วก็ขวานนี่อะไร ขวานโยนใส่ตรงนี้จุดๆเจอขวานทองขวานเงิน ขวานธรรมดาเรียบร้อยก็ข้ามได้แล้วนี่ใช้เทพเหรอเอ้าแล้วทำไมไม่ชนะอ๋อโอ้โหไอผู้ชายหัวจระรวยมันบังกิ่งไม้ไว้นี่ไงเตะมันทิ่มไปเลยขัดขวางกูดีนักปลุกผู้ชายคนนี้ให้ตื่น
โอแวโอแวพ่อจ๋าหิวนม
พ่อมึงไม่ตื่นเหรอฮะใช้ค้อนทุบอ้าวตายแทนที่จะปลุกกลายเป็นฆาตกรรมเจ้าเหมียวไปปลุกพ่อมึงเร็ว ลดแอร์แม่งเลยน้ำมะนาวบีบเข้าปากแม่งโอ้โหยังไม่ยอมตื่น ถุงเท้าไป ตื่นไหมยังไม่ตื่นอีกถ้าจะนอนเยอะขนาดนี้นะเอาจุกนมไป อุดปากแม่งไม่ตื่นนาฬิกาปลุก ก็ยังไม่ตื่นเอ๊ะเจออะไรเทป เอาเทปมาอ๋อหลังกระจกมีไก่ขันใช้ค้อนทุบกระจก ไม่ได้เหลือเทปพันเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาพันอะไรขาเหรอ ถอนขนหน้าแข้งช่วยผู้ชายคนนี้ตามหาเจ้าสาวโอ้โหเอาหมดเลยไม่ได้เหรอให้ผู้ชายยกดัมเบล อ๋อถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ตรงสเปคเจ้าสาวคนไหนเนี่ยเดี๋ยวเจ้าสาวคนนั้นก็จะหนีไปอ่ะให้ผู้ชาย ร้องเพลงโอ้มีหนีไปหนึ่งคน น้ำหนักอ่ะ เอ๊ะรองเท้าโอ้โหตีนเหม็นเทปใส่ผู้ชาย เมื่อกี้เหมือนว่าจะเจอขนหน้าแข้งเหลือรองเท้าเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรใส่เจ้าสาวเหรอ ฮะ เอารองเท้าไปใส่อาหารแล้วก็ ให้ผู้ชายกินก็เลยตดถ้าผมเป็นเจ้าสาวนี่ผมไปตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะผมคงไม่สามารถทนใช้ชีวิตกับคนแบบนี้ได้หรอก อะไรเนี่ยรองเท้า ใส่มา ขยับตีนได้ด้วย <laughs> ฉันน่ะเป็นยอดปรมาอาจารย์ยิปมันว้าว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  มีเจ้าสาวค่อยๆหายตัวไปเรื่อยๆน้ำหนักเหรอ เวลาหมดพี่ขอจูบหน่อยนะจุ๊บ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  อีไปดีกว่า <laughs> โอเคสเปคแกเหลือแค่นี้แล้วใช่ไหมช่วยให้สาวเตรียมตัวพร้อมก่อนเดทฮะ โอ้ my god ที่รักจ้าไปเดทกันเร็วจ้า รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนอุ้ยใส่เสื้อไม่ได้ยืดเลยไม่ไหวแล้วนะไปออกกำลังกายก่อนไหมฮึ จะได้ผอมโอ้ แล้วก็อันนี้อะไร แว็กขนรักแร้เหรอแว็กขนหน้าแข้ง <laughs> แล้วก็เปิดเอาอะไร ชุด อันนี้อะไรลูกบอลเอามาทำไมวะอ๋อยัดฟองน้ำอะแม่หนูยืมชุดก่อนนะหรือว่ากรรไกรวะตัดขน โอ้ <laughs> แต่งหน้าจะได้ดูดีแต่งหน้าเร็วแต่งหน้าสิวะยังไงอะอาใส่ชุดเหรอ ได้ไหมทำอะไรไปอาบน้ำไหม อาบน้ำไม่ใช่อีกถังสีเอามาทำอะไรเนี่ย ใส่ผู้ชายไม่ได้ ถังสี ตรงนี้ขนเอาขนรักแร้มาทำเส้นผม ใช่จริงด้วย โอ้โหจินตนาการเรานี่มันได้จริงๆวะแต่งหน้าหรือเปล่าเหลืออะไรอีกอะ อาบน้ำก็ไม่ได้ถ้าอาบน้ำปุ๊บพังปั๊บเลยใส่ชุด ได้ไหม ทำไมอะ ทำไมใส่ชุดไม่ได้ ดอกกุหลาบใส่น้ำมาแล้วก็อาบน้ำไป อาบน้ำแบบธรรมดาไม่ได้เว้ยต้องอาบน้ำดอกกุหลาบโอ้โหสวยพริ้งบ้าอ่ะสีนี่ไง อ๋อเอาสีทาตรงขา กลายเป็นถุงน่องปลอมทั้งตัวใจเย็นก่อนค่ะอียะ เสียงอะไรวะหรือว่าเมียเราจะมีชู้ เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนฉันจะต้องรีบเข้าบ้านให้ได้เลยไปจับชู้ให้ได้คาหนังคาเขา เอาโทรศัพท์มาโทรเรียกช่าง แล้วก็ อันนี้จะเป็นกุญแจแบบแมนนวลอียะ อียะ อียะไอเสียงอะไรวะเนี่ยอีนางเมียตัวดีแกมีชู้ทั้งที่ฉันออกไปทำงานหาเงินอีนางสัมภเวสีเปิดไงอะใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดกุญแจอยู่ตรงไหนวะโดนัทหรือเปล่า อ้าว กินโดนัทแล้วตดออกมาเป็นกุญแจโอ้ my god ไข รองเท้าเอารองเท้าให้มันดมแล้วก็สแกนส้นทีน แล้วก็ <laughs> บ้านมึงหรืออะไรวะเนี่ยฮะบ้านมึงนี่มันแบบดูแปลกๆนะเนี่ยใช้ค้อนหรือเปล่าค้อนทรอ ไม่เกี่ยวเครื่องดูดฝุ่นอีฮะ เฮ้ยอีนางตัวดีถ้าฉันจับได้คาหนังคาเขาแล้วก็แกเตรียมไปอยู่กับชายชู้ได้เลยฉันจะไม่อยู่กับแกเฮ้ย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 แคนแคนแคนแล้วจะเข้าไปอย่างไงวะใช้มือก็ไม่เกี่ยว ฮะเอาไป โอเคแล้วก็ใช้ค้อนทุบเอ้าไม่ใช่ค้อนอีกโอ้จะบ้าตายเวลาหมดเลยใช้มือเหรอ โอ้ต่อยอะไรวะเนี่ยโอ้โหหนังสือเยอะมากดูดฝุ่นไม่เกี่ยวทิชชู่เอาไม่ใช่อันนี้คือยางลบเหรออันนี้เป็นคราบก็ใช้นี่ไงที่ดูดฝุ่น ดูดเลย ใช้ค้อนปะไม่เกี่ยว เอ้าทำท่าว่ะแล้วก็บึ๊บไป แล้วก็อันนี้ใช้ค้อนทุบน้อยนะอีนางตัวดีมึงมีจะ ว่าไงคะคุณเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ